นายกิจชัย พยอมแย้ม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และท่านผู้บริหารของกระทรวงทุกท่าน ท่านแพทย์หญิงสุวณีรักธรรม รองประธานสภาสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน ผม น่าจะเป็นคนบอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วม สดุดี กับท่านทั้งหลาย ที่เป็นผู้อุทิศตน ให้กับสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน และโดยไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อย กราบเรียนว่า เกียรติเช่นนี้ สำหรับชีวิต หาไม่ได้ยากนัก อาชีพนักการเมือง เป็นอาชีพที่ทำเพื่อสังคม แต่ผมเชื่อว่า นักการเมืองก็ถูกมองว่า ทำเพื่อหาเสียง แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าสังคม ไม่มี บุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นท่านแล้ว ไม่ว่าสังคมใดอยู่ไม่ได้ ขอสดุดี องค์กรทั้งหลายมูลนิธิทั้งหลาย อาสาสมัครทั้งหลาย ที่ได้อุทิศตน อย่างที่ คุณหมอ สุวณีรักธรรมได้พูดว่าการตัดสินนี้ให้รางวัลสำหรับคนที่ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อสาธารณะอย่างน้อยสองปีถึงสามปี ดีใจ ที่ได้เห็นว่าผู้อาวุโสของสังคมนั้น ไม่เอาตัวรอด ไม่พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ยังกลับมาช่วยสังคม อยู่อย่างเสมอมาไม่ได้ขาด นับเป็นการสอนโดยการปฏิบัติ เป็นการสอนถ่ายทอดมรดกของพฤติกรรมที่ดีๆของสังคมไทย ดีใจ ที่เด็กรุ่นใหม่ เรียนมหาวิทยาลัย อายุ ยี่สิบสาม แต่ได้ทำหน้าที่นี้มา ห้าปีแล้ว สังคมยังมีความหวัง กับคนรุ่นต่อๆไป ดังนั้น พฤติกรรมหรือ สิ่งที่ท่านได้ทำเป็น ปูชนียบุคคลทางด้านสังคมสงเคราะห์ เพื่อให้สังคมไทยนั้นเข้มแข็ง แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่สะสมกัน เป็นสังคมไทย สิ่งเล็กๆน้อยๆที่สังคมไทยนั้นทำให้ชาวโลกได้เห็น คือคนไทยไม่ทิ้งกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนกาธิเบศร เคยมีพระราชดำรัสไว้ว่า สังคมไทยที่อยู่มาได้ หลายร้อยปี เพราะเป็นสังคมที่มีความ เอื้ออารี มีน้ำใจไมตรีต่อกัน กิจกรรมผลงานที่ท่านทำนั้นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ จากการกระทำ ไม่ใช่อยู่ในตำรา ผมทราบดีว่า ท่านทำงานในฐานะผู้ให้ เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านทิบดี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ที่ได้เปิดสปอตไลท์ เปิดแสงไฟให้ผู้คนในสังคมได้เห็นว่า บุคคลที่ผู้ที่ปิดทองหลังพระนั้น มีอยู่ทั่วประเทศ และคนเหล่านี้ต้องถือว่าท่านนั้นเป็นตัวแทน ของคนทั้งประเทศทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่ได้มารับรางวัล อยากจะกราบเรียนว่า นักสังคมสงเคราะห์ จิตอาสา อาสาสมัครทุกคน ท่านคือท่านคือผู้ให้ ผู้ให้คือคนที่ประกาศความยิ่งใหญ่ของความเป็นมนุษย์ ว่าเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ที่ผู้ให้ มนุษย์ที่ไม่เบียดเบียน มนุษย์ที่ไม่เอาเปรียบ ผู้ให้คือผู้ชนะ ชนะใจตนเอง ชนะความเกลียดชัง ชนะความเห็นแก่ตัว ชนะความขาดแคลน ชนะความท้อแท้ชนะความสิ้นหวัง ท่านเป็นผู้ให้ผู้ให้โอกาส ผู้ให้ชีวิตใหม่ ผู้ให้โอกาสของทุกคนที่มีส่วนร่วม ของทุกภาคส่วน ดังนั้นขออนุโมทนาในบุญ ในทานที่ท่านได้เสียสละ หยาดเหงื่อ กำลังใจกำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา เพื่อให้สังคมไทยนั้นอยู่รอด สังคมไทยนั้นมียี่สิบเจ็ดล้านครัวเรือน อยู่ด้วยกันเป็นสังคมไทยที่เข้มแข็ง และน่าจะเป็นประเทศไม่กี่ประเทศ ในโลกนี้ ที่เป็นเอกราช ไม่เคยถูกใครปกครอง ขอบคุณ ทุกช่วงวัย ที่ได้สามารถสร้าง เสริมสะสม ความดีงามของความเป็นคนไทย ความยิ่งใหญ่ของคนไทยที่เป็นผู้ให้ไว้ และขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพ ขอได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ตอบแทนท่านด้วยการให้พร ให้ท่านและครอบครัวท่าน ประสบแต่ความสุข ความสงบ ความเจริญรุ่งเรือง และขอให้อยู่รอดปลอดภัยตลอดไปครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะและขอให้ท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีสักครู่เพื่อที่จะร่วมถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะคะ ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านพัชรีอารยกุลท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการท่านอนุกูลปีดแก้ว ผู้แทนสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แพทย์หญิงสุวณีรักธรรมด้านบนเวทีขึ้นถ่ายรูปภาพด้วยกันในครั้งนี้